สวัสดีครับพบกับช่องอ้ายเอิ้ล Channel นะครับ นี่โหแจ็คกี้ซันกำลังเห็นหยัง
นี่ครับผม
เฮ็ดหยังนะ
ต่อสายลำโพง
ต่อสายไฟ เหลือแต่ไฟลองเสียงกันละครับ ครับขยายขึ้นแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวพาไปเบิ่ง แต่ตอนนี้เหลือทาได้สาย
อาจจะเริ่มคุณ
นี่กันคลิปกำลัง ตั้งคอร์ด ยังคือหยัง
บ่มีน็อต
ได้จุดไม่เบิดมาคุณ
อิหยัง
สวัสดีครับสวัสดี11ล้านคนแรกครับผมที่เขามาเบิ่ง แล้วเบิ่งจานคิมกำลังเสร็จ คาคอร์ดอยู่ตอนนี้ นะครับเครื่องขึ้นแล้วตามมันมืดจังน้อยมันย้อนแสงนิ้วๆไปปิดประตูทางมันไฟนะ
บ่เห็นหยังตัว
ลองแต่ชุดหนานบ่มัน ไม่เห็นคือเรา เปิดแฟลชจังไดวะ นี่เห็นแล้ว กำลังลอง ส่วนหน้าใช้ power จักตัวสองตัว สาม แต่ของโมมาครับ ตอนนี้กำลังตั้งระบบ คอร์ดอยู่ครับ กำลังจะถอยรถออกไปให้ฟังเบิ่งได้ดีครับ เดี๋ยวลองเสียงกลางแหลมครับ ถ้าจูนคอร์ดอยู่ครับจูนคอร์ดใส่ก่อน ใช่แล้วบ่
ใกล้แล้วใกล้แล้ว โอ้ยเสียงแล้ว
ครับถ้ามันสีข้างกำแพงมันสิฟังบ่ค่อยรู้เรื่องเดี๋ยว เปลี่ยนปลั๊กไฟแล้วอย่าออกไปร้องข้างนอกกันครับ แล้วตอนนี้กำลังไล่ดอกลำโพงครบเบิดก่อน เดี๋ยว ทางหลังไว้มื้ออื่นครับมื้อนี้คือสิบ่แล้ว พาชมเบิ่งเครื่องปั่น ครับไดใหญ่กว่าตัวนั้นอีกครับไดใหญ่กว่าของอีก คันนั้นอีกคันนั้นไดน้อยกว่า อันนี้ใหญ่กว่า เครื่อง6สูบครับตัวนี้ ครับถ้าบ่มี โครงขอบ ครับตู้ชุดหลังครับหัวแต่ขึ้นได้2ตู้ เดี๋ยวมื้ออื่นยังสิเฮ็ดครับตอนมื้อนี้เดี๋ยวชุดหน้าให้มันแล้วก่อน พาขึ้นไปเบิ่งเครื่องปั่น มันสิลายต่างหน่อยครับขากันสั่นแบตเบิด ครับเบิ่ง ปั่นครับแต่เส้นใหญ่ๆเลย เห็นบ่ ลวดดีครับเป็นของนอกครับตัวนี้
คนรวยรวย คนสวยคงไม่ขัดสน
หกข้างน้อยครับตอนนี้
แต่งกับหมอ
นี่ไฟเขาจะใช้ชุดนี้ครับไฟ ที่กันน้ำได้พร้อม
ไม่ไหว ถึงจะรักเธอเท่าฟ้า บูชา
ครับอันนี้ก็แจ้งดีคือกัน
แต่ต้องยอมทำใจ
เดี๋ยวจักหน่อย เดี๋ยวไล่เฮ็ดปลั๊กแล้วเดี๋ยวสิเอา ไฟออกไปลองให้ฟังครับ เอาพามาเบิ่งทางหลังขยายจักหน่อย ครับด้านข้างรถ ครับอันนี้มีดีอย่างหนึ่งครับมีประตู service ด้านหลัง ครับตอนนี้สายไฟเขาละเก็บ หน้าท้องหนึ่ง ถ้าเป็นบอร์ดโม่ การคีมโม่บอร์ดเอา เดี๋ยวตอนนี้มีแต่ขยายชุดหน้าครับชุดหลังบ่ทันแล้ว
อย่าอายนะพี่ อย่าอายนะพี่ถือว่าได้ นอกรักไอ้กับหัว
ครับส่วนตู้เสียงกลางก็เป็นตู้
อย่าร้องไห้เลยคนดีนับจากวันนี้เราพี่น้องกัน
ชุดตั้งแต่ใส่รถอีแตนพุ่นล่ะครับ แล้วก็เป็นตู้น้อย
อย่าให้เขารู้เท่าทันอยู่เป็นสัมพันธ์อย่ามีน้ำตา
ตู้น้อยนี่ดังแฮงนะครับนี่ตู้น้อย
ทำหน้าที่เจ้าสาวให้เจ้าบ่าวสุขีเรื่องราสักทียิ้มทั้งน้ำตายอมตัดปัญหาไม่มา ความ
FC ครับครับผมขอบคุณครับ
ใจ ยังไอ้บ่เสียใจเราบ่ยังไอ้บ่เสียใจจะพูดถึงคนเก่งคนเก่ง
แจ็คกี้ซัน ทันแล้วไง ยังจักปัก
ฮะ
ยังจักปัก
ตอนนี้ว่า เหลือ สองปักกันแล้ว
สองปักกันแล้ว
เห็ดยากเลย พัตเตอร์
แข็งบ่
ว่าเขา
หน่วยสองแล้วก็สำบายนั่นตัว
บ่ายก็แล้ว
ละ ออกงานอย่างเดียว ส่วนหน่วยหนึ่งก็เรียบร้อยเบิดแล้วครับ ยังแต่ไฟทางหลังครับหน่อยๆชุดหนึ่งหน่วยหนึ่ง
ติดแห้งแท้ เร่งมือครับเร่งมืออยู่ไม่เอาแค่
คำมามันหนาวเนี่ย <laughs> มันยัง
ตาคิดถึงทุกครา นอนเจอ ใจเออใจ
ใส่ไฟเอาเส้นใหญ่พอสมควร ใส่เส้นน้อยบ่ได้ครับ
เขาเลิก
ต้องใส่ใหญ่ไปเลย
สัญญางานบุญบังไฟว่าหักน้องแค่คนเดียวพอได้เที่ยวสาวถึงได้จากมาไกลคิดถึงบ่แล้วน้องไห้ละแม่ใส่หมอ คิดถึงคนอย่าโซ ทอ ยังเจออยู่รู้
ใช้การต่อปลั๊กเข้าตวงได้บ่
ต่อขนานครับผม
ห่วงใจ
จับนุ่มๆใส่กันรวด
มาด่าอะไร น้องห่วงที่คิดถึงคนยโส ธร จับซ่อนก็สดยังลุย
เนี่ย
แกก็ยังไม่มี
ท้องใส่น้องปรุง
ซ่อนก็สดยังลุย แกก็ยังไม่มีฟังเขาดังโทรมาอีกครั้งคิดถึงลมยโสธรตกกระหมอน
ขอบคุณครับผมทุกคนครับที่เข้ามารับชมไปเข้ามาเบิ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำครับ
โยมบังคับคิดถึงคนเงางานบุญบังไฟเอา
เร่งเร่งมือเร่งมือคำมามันหนาวเป็นหยัง
ไอ้มือ
นี่ก็ฟังเสียงบอมๆไปก่อน โคกแห้ง
จับเศษ จับเศษ
คนนั้นละบ่เป็นแฟนเรากอดเขาอยู่บนเพียงนาน้อย
เฟดยังบ่ทันได้ถือกัน ต้องไล่เฟดไล่หยังให้แล้วเรียบร้อยก่อน
เฮ็ดให้แฟนของเราเยอะเยอะ
แล้วตัวนี้เป็นเครื่องตัวแรงครับนี่
เรียนมาเลย
อัน
ทำกันอย่างบ่เคย
ครับแล้วก็อยากมีซึมจักหน่อย
ใจจังเลยมาเธอที่
ชมชุด power หน่อย เป็น power เป็นบอร์ดของจานเชียงครับบอร์ด JK เป็น power ประกอบเอาครับตาโค้งก็จะเป็นโค้งของ มีโค้งของหนาท้องครับ นี่ครับ ก็มีครับ มีบอร์ดเทค แล้วต่อเป็นมีแต่โค้งมันครับซุ่มนี่ บอร์ดข้างในเป็นเปลี่ยนใหม่ไปแล้ว แล้วตอนนี้กำลังไล่เฟสกันครับ ครับนี่ก็เป็น XR ครับใส่ XR ฟาดก็เป็น แล็ก ยามแห่กับไฟก็ประมาณครึ่งหนึ่งครับ ยามเปิด บ่ได้เปิดแฮงกะด้อ ของแรงบ่ต้องเปิดแฮงครับ อันนี้แทบสิบ่ขึ้นครับ เสียงแหลมก็สิประมาณ 3 เมตร 4 เมตรครับ อย่างหลาย
นี่ก่อนจ้ะ
หึ
ก็ถือเครื่อง
บ่ถืกเฟสบ่ ปิดเบิดเลยบ่ เราต้องไล่เฟสใหม่ครับ เฟสบ่ถืกกัน ตัวนี้ใส่ครับเบสครับ เบสน่าจะสองตัว ซุมนี้เสียงกลางครับ ตัวนี้แหลม ชุดหน้าครับ ชุดหลังทันละมีครับ เอาเบิ่งเครื่องปั่นเนาะ เครื่องปั่นนี่ก็ถือว่าได้ของดีอยู่ เครื่องบักใหญ่ครับ ใหญ่กว่าตัวนั้นอีก หกสูบ สูบเรียงครับ เครื่องบักใหญ่ ลงมาไต่ก่อน เดี๋ยวไปไล่สายลำโพงใหม่ โอ้ย มีสั่นจักหน่อย
เป็นไงเนาะ
อ้าย วันที่ 1 บ้านห้วยยาง ม่วนๆ ครับอ้าย
ห้วยยางหน่วย 2
หึ
ห้วยยางหน่วย 2
ห้วยยางไปหน่วย 2 ครับ คันนี้แหละครับ แต่ว่าเฮ็ดทันแล้วอยู่ <laughs> หน่วย 1 เข้าไปใส่เงินสาม
หน่วย 1 ไปบ้านห้วยยาง
หน่วย 1 ห้วยยางบ่
แม่น
หน่วย 2 เด้
หน่วย 2 ไป ต้นหน่วย 1 มาบ้านโนนสะอาด
เออ บ้านโนนสะอาด หน่วย 2 บ้านห้วยยางครับ บ้านห้วยยางจะเป็นคันนี้ครับ หน่วย 2 คันสีขาว หน่วย 1 จะเป็นคันนี้ บ้านโนนสะอาด ครับ รอติดตามเบิ่งครับ ก็บ่รู้ว่าจะไปนำคันใด เฮาไปคันใดเฮา
หน่วย 2 เดียว
ไปหน่วย 2 เนาะ สาวยังหลาย หาผู้สาวไว้เผื่อมเด้อ เพิ่นแหล้ว ถ้าอยากขับยากจักหน่อยครับคันนี้ พวงมาลัยหนัก ต้องไปเฮ็ดพาวเวอร์ก่อน แจ๋วครับ ในการครับ แล้วหน่วย 2 นี่ เน้นเปิดเพลงครับ คันแรกนี่เน้นเล่นสดครับ เพราะว่ามัน คันนี้ทันละซื้ออุปกรณ์ใส่ จะลำผ่านงานปีใหม่ไปก่อนเนาะ จั่งใดคือนั่นแล้วเดี๋ยวนี้
ฮ้างเลยมึง
ฮ้าง ฮ้างไว้ซะ
ผมขึ้นไปเสียบทำไมนี่เจ้า
เดี๋ยวตอนลองจั่งสิไลฟ์สดให้เบิ่งใหม่อีกครับเดี๋ยวตอนนี้ไล่สายลำโพงก่อน มันบ่ถูกเฟซ เดี๋ยวสำหรับไลฟ์สดครั้งนี้พอส่ำนี้ก่อนครับ เดี๋ยวแล้วๆเดี๋ยวสิไลฟ์สดให้เบิ่งครับได้ฟังแน่นอนครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ เดี๋ยวต่อสายใหม่ก่อน สวัสดีครับ เดี๋ยวหยังน้อนี่ เดี๋ยวยังเข้ามาเบิ่งใหม่นะครับเดี๋ยวต่อสายลำโพงก่อน อีกประมาณบ่เกิน1ชั่วโมงครับได้ฟังแน่นอน เพิ่งมาครับผม